ชมได้ดูครับ สาเหตุที่มันรั่ว นี่ไงครับท่านผู้ชม มันไปพาดกับกับแกน กับแกนพวงมาลัยครับเราหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนซ้ายหมุนขวา ซึ่งขณะที่ตอนที่เราเราไปไปเปลี่ยนไอ้ตัวเนี้ย เวลาที่ช่างเขาใส่ครับ ช่างที่อยู่ที่เราไปได้เปลี่ยนครับเขาใส่ตัวนี้เขาลืมเขาลืมล็อกสายให้เราดีๆครับให้พ้นกับแกนพวงมาลัย มันจึงทำมันจึงทำให้เกิดการเสียดสีกับสายน้ำมันของเราครับเรื่องมันรั่วครับ พอรั่วเสร็จปุ๊บเราเราก็เหยียบเบรกแล้วมันก็ไม่คลายครับเนี่ย มันก็เออเหยียบคลัตช์ครับพูดผิดครับคลัตช์ มันทำให้เราใส่เกียร์ไม่ได้ พอดีผมมันเป็นช่วงเวลาที่ผม จะกลับบ้านพอดีครับผมก็เลยเลยค่อยๆมาแล้วก็มาทำที่บ้าน สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาพาท่านผู้ชม เปลี่ยน เปลี่ยนสาย น้ำมันคลัตช์ครับ เปลี่ยนสายคลัตช์ที่แตกครับเราเราเวลาเราเหยียบคลัตช์ไปมันก็จะไม่เด้งครับ เราก็มาดูว่ามันเป็นเพราะอะไรบางทีอาจจะเป็นเพราะ ปั๊มคลัตช์ตัวนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่แต่ไม่ใช่ผมผมเช็คดูเลยครับปัญหาที่เกิด มันเกิดจากสายครับ สายปั๊มคลัตช์ครับ รั่วครับ อ่าตอนนี้เราก็เราก็ยกหม้อพักน้ำออกก่อนก่อนนะครับ ยกออกมาค้างไว้ นี่ครับ สายนี้ครับนี่ครับ เป็น เป็นสาย อ่อนครับ ต่อกับแป๊บเหล็กตัวนี้ ซึ่งซึ่งจะซึ่งจะอยู่มากับปั๊มคลัตช์ตัวนี้ครับ อ่าผมทำคนเดียวจะยากไหม นี่ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมหา ช่องถ่ายก่อน นี่ครับ นี่ครับนี่ครับท่านผู้ชม ซึ่ง ที่มันรั่วนะครับ เผอิญผม ผมปั๊มปั๊มคลัตช์ล่างรั่วครับ อยู่อยู่ที่ตลาดผมก็เลยเลยให้ช่าง ที่แถวตลาดทำให้ แต่แต่เวลาที่ว่าใส่เนี่ย ใส่ใส่ปั๊มคลัตช์ล่าง ก็เลย ไม่ทันดูว่า สายสายของ นี่ครับ สายของ ของปั๊มเบรกเราเนี่ย ไปสีกับก้านของพวงมาลัยครับนี่ครับนะครับพอเราหมุนพวงมาลัยไปมาไปมาไปมามันก็จะกัดครับ มันจะกัดด้านในเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูครับกัดแล้วก็ให้มันรู้ว่าภายในครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ว่าเราเราเราเปลี่ยนปั๊มคลัตช์ล่างอะไรเราต้องดูดีนะครับเนี่ยถ้าดูไม่ดีจะเป็นอย่างผมเนี่ยครับ ดีนะครับมันเป็นตอนกลับบ้านครับผมไปตลาดกลับบ้านมา ไม่งั้นก็จะยากครับ อุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ก็มีนี่ครับ ประแจแหวน เบอร์สิบสองครับ แล้วก็ครีมครับแล้วก็มีเบอร์แปดปล่อยน้ำมันตัวหนึ่ง นี่เบอร์สิบสองอันนี้ผมจะมุดไปถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับ มาถอดเบอร์สิบสองปั๊มล้างเอาก่อนนะครับ อันนี้อันนี้ผมอยู่ใต้ท้องรถนะครับเนี่ย เบอร์มันจะมีน็อตเบอร์สิบสองยึดปั๊มล่างไว้สองตัวครับถอดออกแล้วก็ไปถอดแป๊บด้านบนเดี๋ยวผมจะ เอามาให้ดูอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนก่อนอันนี้ผมมุดทำคนเดียวก็ยากนิดนึงไม่มีใครถ่ายให้มันถอดยากครับเรามุด เราเราจะใต้ท้องรถเรานะ แต่ว่าคันนี้มัน มันยกสูงอยู่ครับมันเป็นโฟวินก็เลย ก็เลยง่ายนิดนึง แต่ถ้าเกิดเป็นรถเป็นรถโหลดเตี้ยแล้วก็หมดสิทธิ์ครับต้องไปที่ร้านอย่างเดียว อ่า นี่ เราจะมาทำการทอดตัวเนี้ยเนี่ยสาเหตุที่มันที่มันเป็นครับท่านผู้ชม ผมก็จะเอาให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ สาเหตุที่มันรั่ว นี่ไงครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ผมได้ไปซื้อสายมาแล้วครับ แต่แต่สายที่เราผมไปซื้อมามันสั้นกว่า สั้นกว่าเดิม ผมก็เลย ผมก็เลยซื้อมาสองสายครับเพื่อเพื่อเอามาต่อกันถ้าเรา จะไปซื้อมาไปซื้อเอ่อที่ตรงเลยมาก็ ระยะทางที่ผมไปซื้ออะไรมันไกลครับผมก็เลยเลือกเอาที่จะต่อเอาให้ยาวกว่าได้นะครับแต่อย่าสั้นกว่า แล้วก็ ซื้อแหวนซื้อแหวนทองแดงครับ มาไว้ต่อด้วยนะครับ นี่ครับ ต่อลงไป ครับ พอหลังจากนั้นก็ หาผ้าที่สะอาดนะครับมาทำความสะอาด ปั๊มล่างครับปั๊มคลัตช์ล่างเช็ดอย่าให้มีฝุ่นมีอะไรติดตรงที่รู น้ำมันนะครับ หลังจากนั้นเราก็ เอาแหวน แหวนทองแดงกันเนี่ย เสียบเข้าไปก่อนครับ แล้วเราก็ ขันตัวนี้ ขันสายน้ำมันให้มันให้เข้ากับ นะครับให้เข้ากับปั๊มล่างอ่า นี่ครับ ขันแล้วก็ล็อกให้แน่นครับใช้ประแจล็อกให้แน่น ก่อนที่เราจะไปหย่อนไปหย่อนสายลงมาครับคราวนี้เราจะต้องเน้นว่าอย่าให้สายเรา ไปพาดกับ แกนพวงมาลัยบังคับเลี้ยวนะครับ เพราะถ้าเกิดพวงมาลัยบังคับเลี้ยวเราไปหมุนหมุนหมุนอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ขาดอีก นี่บทเรียนนะครับบทเรียนราคาแพงของเรา ซึ่งเราต้องตรวจสอบ หากเรา ให้ช่างทำอะไร เกี่ยวกับสายน้ำมันเกี่ยวกับปั๊มคลัตช์ล่าง ครับเพราะว่า เพราะว่าหลายครั้งที่เราเราเอาไปให้ช่างทำนะครับเราก็เราไม่ได้ดูครับเราก็คิดว่ามันเรียบร้อยแต่ว่า เออมันก็ไม่พ้น อย่างผมเนี่ยต้องมาทำเองครับคือคือเกิดสองสามครั้งแล้วนะครับ อย่างอย่างเคสที่ผมเจอเนี่ย ดังนั้นเราควรจะเช็ค ให้ดีถ้าเกิดเราเอาเอางานเอาเอารถของเราเนี่ยไปให้ช่างเขาทำครับแล้วก็กลับมาตรวจสอบอีกทีนึงเพื่อความแน่ใจเราจะได้ ประหยัดเงินครับท่านผู้ชม นี่ครับเดี๋ยวผมจะล็อกทำการล็อกแล้วก็ จะนำไปใส่ ครับ ประกอบแล้วก็ จะทำการไล่น้ำมันไล่น้ำมันปั๊มคลัตช์ ครับ ล็อกให้แน่นก่อน นี่ หย่อนปั๊มคลัตช์ลงไปนะครับ ก็อย่าให้มันโดน อย่าให้มันไปสีครับสายก็อย่าให้มันไปสี พอหลังจากนั้นครับ ให้หาสายยางครับสายยางที่เราฉีดน้ำเนี่ย ตัดมาปุ๊บ แล้วก็ใช้มีดครับใช้มีดคัตเตอร์ผ่า ผ่าให้เป็นอย่างนี้นะครับนี่ แล้วเราก็เอาไปเอาไปใส่ เอาไปใส่สายน้ำมันข้างในนั้นนะ ฟ้าตรงไหนมันจะเสียดสีเราก็ใส่ปุ๊บแล้วก็เอาคีมันถ่ายรัด มันจะได้ไม่สายน้ำมันของเราจะไม่ได้ถูกกับโลหะ จะทำให้สายน้ำมันของเราไม่ขาดครับ ครับหลังจากนั้นเราก็ ใช้น้ำมัน เติมลงไปครับเติมแล้วก็ไล่น้ำมันครับ ต้องมีสองคนนะครับ ใช้คนหนึ่งย้ำย้ำแล้วก็ไล่อากาศ ออกจากสายน้ำมันเราพอเต็มแล้วเราก็เติมให้มันให้น้ำมันเรามันอยู่ในค่าแม็กซ์แต่ว่าแต่ว่าผมแนะนำให้ให้เกินค่าแม็กซ์ประมาณ ประมาณประมาณ ห้ามิลครับให้มันเกินมานิดหน่อยเพื่อเกิดว่ามีน้ำมันลงน้ำมันรั่วเราจะได้ ขับ ขับได้ถ้ามันน้ำมันรั่วปุ๊บมันจะได้ไม่หมดเลยครับให้มันเกินให้มันเกินค่ามาตรฐานนิดนึงแต่อย่าเยอะนะครับให้ให้มันมีโอกาสฟูได้บ้าง หลังจากนั้นเราก็ปิดปุ๊บ ปิดปุ๊บ ทุกอย่างสมมติว่าเราไล่ไล่ไล่สายน้ำมันเสร็จแล้วครับ อย่าลืมครับอย่าลืมก็คือ เอาผงซักฟอกครับ ผงซักฟอก มันละลาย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  ละลายในน้ำ แล้วก็ แล้วก็มาราดครับราด ราดไอ้ตรงที่ น้ำมันมันไหลนะครับ เอาเทราดราดราด ล้างลงไป เพื่อจะให้ เอ่อน้ำยาเอ่อน้ำมันเบรกมันไม่กัดสีของรถเราครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมครับ เมื่อเราไปซ่อมรถมาเราควรจะตรวจสอบ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าช่าง เขาทำมาถูกต้องหรือเปล่าครับ ว่า สายน้ำมันสายคลัตช์ของเราอะ มันไปเสียดสีกับโลหะอะไรหรือเปล่า จะได้ทำให้เราไม่ต้องเสียเงินเพิ่มครับ แต่ถ้าหากว่ามันเป็น มันเป็นกลางทางหรือว่าเป็น ที่ไกลๆก็ไม่ต้อง ประหยัดนำรถกลับมาทำที่บ้านนะครับให้ทำให้ทำเลยครับให้ทำที่ ที่อู่หรือว่าที่ช่างที่อยู่ใกล้ๆกับ ที่รถจุดรถเราเสียนะครับไม่ต้อง คิดว่าจะประหยัดเพราะมันจะอันตรายครับ แต่เราก็ควรจะกลับมาตรวจสอบ แล้วก็ดู จุดเชื่อมต่อหรือสายต่างๆเพื่อจะทำให้เราไม่ต้อง ได้ เสีย เสียสตางค์เพิ่มอย่างผมเนี่ยครับ ผมต้องมาทำเอง หวังหวังว่า จะสบายเลยไม่ได้สบายเลยก็ได้ทำเองแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็คือเป็น บทเรียนให้กับตัวผมเองแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โชคดีมีความสุขถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สวัสดีครับ